เจอกันอีกแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ พอให้อาหารเสร็จแล้วเราก็จะเก็บไข่แล้วทีนี้ เก็บด้านบนด้านล่างจ้ะ ตรงนี้มีฟองหนึ่ง
ครับผม
จ้ะ
สวัสดีครับ
ลูกเบ้อเร่อเลยนะเนี่ย พอให้อาหารสมบูรณ์ จ้ะ เก็บผักเก็บ เก็บไข่นะ ตรงนี้ฟองนึง
ครับ
วางทับไหมหรือว่า
นี่ครับผม ไงไปจากกัน
อ๋อ เขามีหวงไข่ไหม ไม่น่ามีไม่มีนะ
ไม่มีครับ ไม่มีครับ
ไม่มีใช่ไหม
ครับ
มันไม่เหมือนไก่ไก่บ้านนะใช่ไหม
ครับ ไก่บ้านนี้จะ
ใช่ไก่บ้านต้องไก่บ้านจะหวงไข่ไงแต่ไก่พวกนี้คงคงไม่หวงไข่อ่ะ
หวง ครับ กินอาหารสบาย
เห็นไก่บ้านใช่ เพราะว่าเขาใจจะกินอาหารไง
ครับ
ตรงนี้มีฟองนึง เพราะไก่บ้านนี่เวลาออกไข่ต้องหวงต้องฟักใช่ไหม
ใช่ครับ
ไก่พวกนี้คงไม่หวงไข่ โอ้ แถวนี้เป็นระยะมากเลยนะ
ใช่ครับ
อืม มาเริ่มเก็บไข่กันจ้ะ ตรงนี้มีฟองหนึ่งนะ
มาไหม
ไม่กินเลย
ปัดขน
อะไรนะ
ปัดขนขนหลวง
อ๋อ ไก่ผัดขนจะไปกินไข่อ่ะจะไปไปกินอาหารอ่ะ
ครับ
อ๋อ
ไปกิน อีกกลางสายก็จะหน่วยก่อน
ได้เก้าสิบห้าเองตอนเย็น ตอนเย็นได้เก้าสิบห้าฟองเองจ้ะ
สี่ยังอยู่เขาที่หก
เก้าสิบหกฟอง ตอนเย็นตอนบ่ายเราได้เก้าสิบหกฟองนะจ๊ะจาก สองร้อยจ้ะ
สองร้อยเจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหก เพราะว่ามันไก่อายุแก่แล้วไง เริ่มจะไม่มีไข่แล้วเพราะว่านี่ก็ปีจะจะปีห้าเดือนแล้วคือตามกำหนดปีห้าเดือนใช่ปะ นี่จ้ะ เจอคลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีจ้า